ก็วันนี้นะคะ ต้นอ้อก็มาอยู่แถวแถวรังสิตใช่ไหมคะพี่
ครับผม
แถวนี้รังสิตเขาเรียกว่าอะไรนะ รังสิตอะไร
สิทธิ์นครนายก
อ่ารังสิตนครนายก แล้วทีเนี้ยวันนี้ประเด็นคือพี่เขาได้สั่งเครื่องถอดยางนะคะ จาก เอ เจ Machine
ครับ
แล้วหนูถามหน่อยพี่อะไปเจอเครื่องตรงเนี้ยที่ไหน พี่พูดหน่อย
อ่าดูใน YouTube ครับ
อ่า
เจอแล้วก็ถูกใจมาก
อ่า ถูกใจมาก
ครับ
แล้วเครื่องจริงแล้วเป็นไงคะ
สวยครับ
สวยถูกใจมากอีก
ครับผม
<laughs> และที่สำคัญนะคะ พี่เขาก็ไปดูเครื่องตัวเนี้ยจากข้างนอก
จากข้างนอกจากเพื่อนครับที่อยู่
อ่าจากเพื่อน เพราะว่าตัวเนี้ยขายทั่วประเทศค่ะ มั่นใจได้
ครับ
ว่า
ดี
ดี <laughs> ส่งจริงอะไรจริงนะคะ ก็วันนี้
ส่งจริงอะไรจริงครับ
ใช่แล้วบริการเป็นยังไงบ้างคะพี่
บริการดีมากเลยครับผม
อันนี้หนูรู้ไหมหนู
ประทับใจเลยครับ
เออประทับใจด้วย <laughs> ยังไงฝากฝากหน่อยค่ะว่ายังไง ถ้าใครอยากซื้ออะไรยังไง
อ่า ถ้าใครอยากซื้อก็ทัก
มองกล้องหน่อยค่ะพี่มองกล้อง
ทักที่เอ่ออะไรนะ
พี่ต้นอ้อค่ะทักที่
ต้นอ้ออะไรนะครับ
อ่า ถ้าใครอยากซื้อนะคะ พี่เขาบอกว่า
ครับผม
ทักที่ต้นอ้อได้เลย
ครับผม
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะพี่ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ